Work-Life-Investment Balance สวัสดีครับ ผมชื่อน้อง KTAM Work-Life-Investment Balance ชีวิตที่สมดุลไม่ใช่แค่ทำงานให้เสร็จหรือพักผ่อนให้พอ แต่ต้องรวมถึงการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงด้วย ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าทำงานก็หนัก พักผ่อนก็น้อย แต่เงินในบัญชีก็ไม่โต บางทีคุณอาจต้องเริ่มจัด Work-Life-Investment Balance ให้ตัวเอง เริ่มจากวางแผนการเงินควบคู่กับเป้าหมายชีวิต แบ่งรายได้ให้ชัดว่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ออมเท่าไหร่ และลงทุนเท่าไหร่ จัดตารางเวลาให้ครบ ไม่ใช่แค่เวลาในการทำงาน แต่ต้องมีเวลาสำหรับครอบครัว เวลาสำหรับตัวเองและเวลาพัฒนาตัวเอง เรื่องการลงทุนไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยเงินก้อนใหญ่ ใช้เทคนิค DCA ลงทุนประจำทุกเดือนทีละนิด โดยไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายหลัก วางเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เท่าของรายจ่ายรายเดือน เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ไม่คาดคิดมาทำลายสมดุลที่สร้างไว้ สุดท้ายอย่าลืมติดตามผลการลงทุนของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป้าหมายชีวิตของคุณอาจเปลี่ยน และแผนการลงทุนของคุณก็ควรปรับตามไปด้วย เริ่มต้นสร้าง Work-Life-Investment Balance ของตัวเองวันนี้ พร้อมกับโอกาสลงทุนเพื่อความมั่นคงไปกับกองทุนรวม KTAM สนใจสอบถามเพิ่มเติม คลิกที่ช่องทางติดต่อ KTAM ได้เลย คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน